สวัสดีครับ จากร้านมานพมอเตอร์นครปฐมนะครับวันนี้จะมานำเสนอในส่วนของเครื่อง ISUZU 6HE turbo 260 แรงตัวนี้นะครับ ที่มาพร้อมกับปั๊มใหญ่ ปั๊มโซล่าใหญ่ ปั๊มลมใหญ่ ตัวท่อข้ามคู่ดำตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ทางร้านเราได้เช็คทดสอบประสิทธิภาพในการใช้งานให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดที่กำลังวิ่งหาที่จะไปวางแทน 6HE 6BG 6BD สามารถวางแทนกันได้เลยนะครับ ในตระกูลตัว ISUZU ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่อัพความแรงขั้นสุด สุดถึกสุดอึดสุดทนมาให้ตัวนี้นะครับ จะอัปเกรดจากตัวรุ่นน้องๆขึ้นมาในความแรง ตัวนี้ทางร้านเรามีรับประกันการันตีคุณภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบให้ท่านเรียบร้อยหมดแล้วในประสิทธิภาพการใช้งานเครื่องแน่นๆ ไม่มีไอ ไม่น้ำไม่ดัน เครื่องดีแน่นๆ ใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะ ท่านใดที่หาเครื่องที่จะวางแทนตัวเก่า สามารถใช้ตัวนี้วางแทนตัวเก่าได้เลยนะครับในส่วนของตระกูล ISUZU ในตัวนี้ทางร้านได้จัดสรรจัดหาคัดเกรดมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงมือท่านหน้าจอมือถือท่านในวันนี้แล้วนะครับรบกวนยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มานพมอเตอร์นครปฐมนะครับ ตามเบอร์โปรไฟล์ที่ขึ้นอยู่บนโปรไฟล์ของ YouTube Facebook นะครับ ต้องการที่จะมาฟังเสียงกันที่หน้าร้านก็ยินดีนะครับ ยังไงฝากพี่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ